สวัสดีครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC อนันต์ออนทัวร์ แล้วก็สวัสดี FC หมีพยัคฆ์นะครับ มื้อนี้ก็มีที่เด็ดมาอีกแล้วครับ ก็ชุดแม่สาว แม่ลูก แม่ลูกหมื่นกว่า แม่ท้องก็มีนะครับ มีที่เด็ดทั้งนั้นเลยครับวันนี้
ครับ
ก็การรับประกันตำหนิของเราก็รับประกันตำหนิสากล 15 วันนะครับ
15 มื้อ
แม่นครับผม ส่งฟรีภาคอีสาน เก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำ
นี่แหละครับ มองมากหลาย
ครับผม ครับ
ครับ เอาอยากได้งัวอยู่นี่ได้เพียงเนาะโทรมาเบอร์ใดครับ
ครับ เบอร์โทรนะครับ 0939676263 นะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์นะครับ 0958754029 นะครับ เบอร์ไลน์ครับ
ครับ มื้อนี้สังเกตเบิ่งเด็ดอีหลีครับมื้อนี้
ครับผม
หามาฝากพี่น้องมีแต่หนาๆ ด้วยครับเด้อ เอาไล่จากเบอร์ใดก่อนครับ
เอาชุดแรกเบอร์แม่สาวน้อย
เอามาเบิ่ง มาเบิ่งครับบาดนี้
แม่นครับ เดี๋ยวหลีกทางก่อน หลีกทางก่อนนี่
<laughs> โอ้ แดงงามครับแก
นี่ครับ ชุดนี้
เด็ดเลยมื้อนี้เนาะ
อยากย้อนแสงกันหน่อยครับชุดนี้
เบอร์ที่ 1
เบอร์ที่ 1 ครับ ชุดที่ 1
เบอร์ที่ 1 ชุดที่ 1 ครับ
แม่นครับ
เป็นสาวน้อยๆ สองตัว
แม่นครับ น้อยสองตัว คุ้นเชื่องนะครับตัวนี้
เป็นเพศเมียสองตัวเลย
แม่นครับ จับได้ครับนี่
อายุจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 8 เดือนครับ
8 เดือน
แม่นครับ
โอ้ หนาครับ
หนาครับตัวนี้
โอ้ ถ่ายงาม ถ่ายงามครับ
เหมือนกกหางครับ
ถ่ายงาม ขางามด้วยพี่น้องเด้อน้ำรางดีแผ่นหลังนี่กว้างเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ตัวนี้ยาวครับ
ตัวที่สองนี่ ตัวแรกนี่สูงอยู่ประมาณ 127 นะครับ ประมาณนี้แม่นครับ
127 ตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้ประมาณ 130 บวก
30 บวกเลย
35 เลยครับ แม่น
เครื่องดำดี ลำตัวยาวทีนี้เนาะ
แม่นครับ ยาวดีครับตัวนี้
สองตัวนี้ราคาใดครับ
ชุดนี้ผมเปิดไว้ 21,500 ส่งฟรีภาคอีสานนะครับ
21,500 ครับได้เพศแม่เพศเมียงามๆ
ครับผม
ครับ
ครับ
ได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกด้วยครับเด้อ สืบเอาหน่อแนวมันครับ ซ้ำพันธุ์แพง ซ้ำพันธุ์ใหญ่ นี่ครับ เป็นตาครับนี่ ตัวนี้เด็ดอีหลีเนาะ
เด็ดอีหลีครับตัวนี้
แปะ 20,000 แล้วตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
คันแยกขายแปะ 20,000 นี่ครับนี่
ตะกี้ซื้อขายกัน 20,000 กว่าอีหลีครับนี่
แม่น ตะกี้ 20,000 ตัวเดี๋ยวนี้ก็รับรองว่าหมื่นเทิร์นอยู่แล้ว
แม่นครับ ดึงเอา ดึงกันครับ ดึงกัน
คันงามแบบนี้
เฉลี่ยใส่กันครับ
15,000 16,000 มีครับตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ เด็ดอีหลีครับ
ได้มากก็ขายคู่กันไปเลยครับ
ได้มาพร้อมกัน
แม่น ถ้าเป็นค่าเงินเขาก็ต้องว่าหมื่นกว่า
โอ้ย หมื่นกว่าเลยครับ
แต่ว่าอยู่นี่ว่าเอา 21,500
ตัวละ
แพ็คคู่
แพ็คคู่
แม่นครับ
แถมส่งฟรีให้อีก
ส่งฟรีภาคอีสานครับ
ทั้งภาคอีสานนะครับ ส่งฟรี
ครับผม
เงินทองนี่
บ่แคร์นะครับ คุ้นเชื่องครับ
เจ็บกันหน้าคอกหน้าค่ายหน้าฟาร์ม โอ้ มื้อนี้มีแต่เด็ดๆ อ่ะ พี่น้องครับ เบิ่งคลิปนี้นี่ ผู้มักของถืก งัวงามของถืกนี่บ่ผิดหวังเนาะ
ครับ
นี่ เอา เบอร์ที่ 2 ต่อเลยครับ
เดี๋ยวอีนี่จับ เดี๋ยวค่อยจับ
มาเบิ่งเบอร์ที่ 2 ครับ เป็นแม่ลูกลูกผู้พี่น้องบาด
ครับ
แม่หัวโล้น
เป็นแม่หัวโล้นครับ
ลูกก็หัวโล้นเด้
ลูกตัวผู้ครับ เป็นลูกโล้นเฮือนครับ
โอ้ ลูกคือหนาดีแท้
แม่นครับ
ลูกหนา
ชุดนี้คือว่าซื้อสองรุ่นสามเนี่ยครับ
รุ่นสาม
แม่นครับ เพราะว่าเจ้าของเขาเขาบอกเขาทับมาแล้ว
ทับเพิ่นทับผ่านจักรอบแล้ว
ทับได้สองรอบแล้วครับ
ทับโคมตัวเขาจังใด
อันนี้บ่มีข้อมูลเลยครับ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าไอ้รอบแรกอ่ะ มันทับหลอด แล้วรอบสองมาทับตัว แต่ว่าอันนี้คือเฮาบ่มั่นใจนะครับ เฮาบอกว่า <coughs> บ่แน่ใจคือกัน
แม่ห้อยตีบงตีเบอร์จันวาตัวนี้แม่
แม่นครับ
สิเป็นงัวงามคักเติบเด้อเป็นสาวเนาะ
ตะกี้ ตะกี้ก็เป็น 4-5 หมื่นของเขาแหละครับตะกี้ ตอนเป็นสาว
เป็นงัวแม่ลูกที่ไหนครับ
งวดลูกที่สองครับ
เป็นงัวแม่ลูกที่สอง
ครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวแรกน่าจะเป็นตัวแม่
ครับ
ตัวที่สามก็น่าจะเป็นตัวแม่อีกพี่น้อง
ครับ
ยังได้ลูกอีกหลายอยู่เด้อครับ
พ่อแม่เขาสูงอยู่ 135 นะครับ ปานนี้อะ
ประมาณ 135
ครับผม
ลูกก็ได้ 110 ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ครับ ลูกผู้หนาๆ ครับ แม่ลี่ก็คือว่าให้ลูกงามอีกหนึ่งตัว
ครับผม
ครับ มื้อนี้คัดลูกหนาๆ มาฝากเลยครับ เบอร์ที่สองราคาครับ
ตัวนี้ผมเปิดไป 18,500 นะครับ
18,500 เด้อพี่น้องเด้อ 18,000 ติ
ครับ 18,500
ปีหน้าก็ได้ตัวลูกเนาะ
ก็ได้ทุนคืนแล้วครับปีหน้าได้
ได้
แม่น
ได้แม่ฟรี
แม่ฟรี
กับทับเอา
แม่นครับ
เอา ก็ถือว่าเป็นงัวเกรดดีเด้อครับเด้อ แม่เพิ่นน่ะ เพราะว่าหัวทรงนี่นี่ งามแน่นอนครับ หัวทรงนี่ แต่เป็นสาวเพิ่นคักอยู่ละนี่ เอาซาเพิ่นละครับ ตะเกียนน่ะ เบิ่งทรงนี่ นี่ คอแข้งขาดีหมดเด้อครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ แต่ว่าลูกหนาๆ ครับพี่น้อง นี่คือเบอร์ที่สองครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ มื้อนี้ ต่อมาครับ
ต่อเป็นเบอร์ที่สามครับ กำลังกินนมครับ
บาดนี้มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ คันบ่เห็นกินนมบ่เชื่อว่าลูกแม่นี่
แม่นครับ กำลังกินนมครับนี่
ว่าแม่นลูกเสียบพุ่นเด้คัน
แม่นครับ
นี่ นี่ โอ้ย
คุ้นเชื่องนะครับ จับได้ครับ
ป๊าด
แม่นครับ
เม็ดสีแม่
ครับ เป็นลูกของเจ้าช็อกโกแลตนะครับ
ลูกช็อกโกแลต
แม่นครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกแรกครับ เป็นงัวลูกแรกครับ
โอ้ ได้สด
แม่นครับ
ลูกแรก ลูกช็อกโกแลตจักเดือน
ลูกอยู่ประมาณ 3 เดือนจะเข้า 4 เดือนนะครับ
3 จะเข้า 4 แม่น แม่มันทับหรอกเนาะ
บ่ทันได้ทับครับ
ลูกแรกเพศผู้เนาะ
แม่นครับ คือเบิ่งการจ่ายลูกโลดครับ <laughs> เด็ดอีหลี
เหลือใจเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ อยากไป
เพราะแม่เขานี่สูงอยู่ประมาณ 140 บวกลบเนาะครับนี่ ประมาณนี้แหละ
แม่เพิ่นก็ขอบตาขอบหูดำเนาะ
แม่นครับ
หน้าขามีดำ
เป็นงัวบดครับ
เป็นงัวบดครับแต่ว่าออกสีเหลืองๆ
แม่นครับ
นี่แหละครับแต่เพิ่นเป็นงัวบดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กล้ามเนื้อกล้ามขาแข้งขาเพิ่นว่าดีเด้อแม่เพิ่นน่ะลำหางฝอยหางดี
แม่นครับ ครับ
ให้ลูกนี่ นี่แหละครับ งัวบดนี่มันสิให้ลูกคือพ่อเลย 70 เปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 22,000 ครับ
22,000
แม่นครับ
อยากซื้อไป
ทีเด็ด ทีเด็ด
<laughs> อยากซื้อไปทับเอาลูกเด้เนาะ
ครับ
งัวพันธุ์
ดีเป็น ดีใช่ไหม คือว่าตัวลูกนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
แม่นครับเพราะว่าสีมันเข้มแฮง
บัดนี้ตัวแม่นี่ ใส่ KF เบิดแล้วงามปานนี้
แม่นครับ
ให้ลูกงามปานนี้
คือลูกตัวแรกให้ดีขนาดนี้ ตัวที่สองก็ต้องดีเหมือนเดิมครับ
แม่นครับ เป็นตัวแม่ซ้ำเด้เนาะ ตัวสองคันเพิ่นสลับให้เด้
แม่นครับ
นี่พี่น้องมื้อนี้แม่งามคักอีหลีครับ เก็บสีนี่บ่ต้องห่วงแม่นี่ ให้ลูกเหลือเลยครับพี่น้อง เม็ดสีลูกนี่เก็บมางามครับนี่ ได้ไปคุ้มค่าครับแม่นี่
ครับผม
ต่อไปเบอร์ที่
เบอร์ที่สี่
สี่ บัดนี้ลูกแม่ลูกผู้ครับบาดนี้
ตัวนี้เป็นลูกแม่ครับ ใส่ละลูกมัน
ลูกแม่ เอาลูก บ่แม่นลูกบ่ครับเนี่ย เอาล่อ <laughs> บ่ว่าแม่นลูกมัน มาแล้วครับลูก เบอร์ที่ 4 ลูกแม่
ครับผม
ลูกแรกได้นี่เนาะ
เป็นลูกของสติงเล่ครับตัวนี้
ลูกสาวสติงเล่จักเดือนครับ
ลูกอยู่ประมาณ 3 เดือนจะเข้า 4 เดือนนะครับ
3 สิเข้า 4 เดือน แม่คือสิบ่ทันทับหรอกเนาะ
บ่ทันทับครับ
แม่ งัวลูกแรกครับ งามทั้งแม่ งามทั้งลูกนะครับแม่นี่
ครับผม
โอ้ แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูง 140 บวกครับ
แม่สูง 140 บวก กล้ามเนื้อมาดีเด้อครับเด้อ แม่นี่ โคนขาเหง้าขาครับ เล็บหางครับ นม โอ้ แม่นี่ครับ โพนดี
ครับ
ว่าอ่างๆ บัดนี้เบิ่งการส่งลูกเพิ่นเด้อครับ บาดนี้เป็นเพศแม่ ปาดหนา ได้แม่เลยเนาะ
แม่น คืออยู่นี่ผมสิเน้นส่งลูกเด้อครับ บอกเลยว่าสิเน้นส่งลูก
ลูกงามเด้อครับเด้อ คลิปนี้ลูกงาม ว่ามีแต่ลูกงามๆครับ แล้วก็แม่มีแต่อ้วนๆครับ คลิปนี้
ครับ
เนี่ยครับ คอขาเล็บ โอ้ แม่นี่ คมนี่เด็ดอีหลีเลยครับนี่ ยกให้เพิ่นเลย การให้ลูกนี่ ซึ่งตัวแม่เพิ่น ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาคู่นี้ผมเปิดไว้ 25,000 ครับ
25,000
ครับผม
หนังดี ขาดี เนื้อดี
ครับ
สีดี นี่ครับนี่ ราคาต่อรองได้คือเก่าเด้อพี่น้อง
แม่นครับ เด้อ ราคานี้ต่อรองได้ ส่งฟรีอีสาน ไม่ต้องมัดจำนะครับ เก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับ
ส่งฟรี
ครับ
บ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทาง
ครับ
นี่มันเด็ดอยู่หม่องนี้ครับนี่ พี่น้องสร้างความมั่นใจเชื่อมั่นให้พี่น้องอย่างคักครับ
ครับ
บ่ต้องไปวิตกกังวลเด้อครับเด้อ ว่าสิกอกสิโกงว่าสิตั๋วครับ
ถูกครับ
งัวฮอดเฮือนฮอดซานแล้วค่อยจ่ายเงินกันพี่น้อง
ถ้าไปถึงบ่แม่นโตเหมือนที่ว่าสั่งไป บ่ต้องเอาลงรถครับ บ่ต้องจ่ายเงิน
ใจเกินร้อยบ่พี่น้องเนี่ย
ครับ
พุ่นน่ะ ซุมื้อนี้ฟาร์มนี่ ใจมีแต่ฟาร์มที่ใจครับซุมื้อนี้
คันบ่ใจบ่ได้ขาย
บ่ใจบ่ได้ขายครับ
แม่นครับ
สิไปเฮ็ดย่อยๆแย่บ่ได้ขายเลยครับ
ครับผม
เอา คักอยู่ดอกคมนี่เนาะ
ครับ
เบอร์ที่
4
ต่อมาเบอร์ที่
ต่อมาเบอร์ที่ 5 ครับ
เบอร์ที่ 5 เบอร์นี้เลยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ที่ 5 นี่ก็บัดนี้สีดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้
ครับผม
แม่เพิ่นก็ติดเครื่องดำ ลูกเพิ่นก็ติดเครื่องดำ ลูกสาวพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ยูโรครับ
ลูกสาวยูโร อายุ
อายุตัวนี้ 2 เดือนกว่าเองครับ
2 เดือนโอ้
แม่นก็กินนมนี่ครับดีครับนี่
ท้าย ท้ายเปิดดีแท้วะเนาะ
สันเต็มไหมครับ
บาดนี้กล้ามเนื้อครับ เป็นร่อนเลยครับนี่
แม่นครับ
ปานนักกล้าม
ครับ
กล้ามเนื้อเป็นมัดเป็นมัดเลยครับ งัวน้อยตัวนี้เพศเมียเด้อครับเด้อ หลังนี่แม่เปเล็ด
หลังแตก
ลูกที่แรกคือลูกสอง
ลูกแรกครับ งัวลูกแรก
งัวลูกแรก เขาติดปีเนาะ
ครับ
เครื่องแม่ดำ โอ้ แม่นี่อีกแม่หนึ่งนะครับเด้อ โคนขา คอเล็บนี่ดีแม่นี่
ครับ
เนื้อหนังให้มาดี น้ำลางโอนโตนนี่พี่น้อง น้ำลางเพิ่น แม่นี่สูงประมาณ
ตัวนี้ประมาณ 143 ได้เด้
ประมาณ 143
ครับ 140 บวกแล้วกันนะ
เอา 40 บวกครับ
ครับ
เห็นแท้แน่นอน มื้อนี้นี่เลือกแม่ได้ก็ได้ครับ
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
แม่นครับ
แล้วแต่พี่น้องมักเด้อครับเด้อ ครับ บาดเนี่ย เอาให้เบิ่งเหลี่ยมนี้อีกเหลี่ยมหนึ่งครับนี่ ให้เบิ่งเหลี่ยมนี้อีกเหลี่ยมหนึ่งเด้อ มีตำหนิบ่ คอแข้งขาเป็นจังได เอา อู้ สีฉ่ำๆ เลยครับ มื้อนี้ก็แดดออกดีจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ แดด แดด แดดอยู่
แดดงามพอดี
ครับ
ราคาครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 29,000 นะครับ
เนี่ยพี่น้อง 29,000 ให้เนื้อหนังดี
ๆ ครับผม
แม่นี่กล้ามเนื้อมาดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับเนี่ย
สดครับ ได้สดอีกคู่นี้
เออ สองแม่ติดกันนี่เนาะ
ครับ
นี่สองแม่ติดกันนี่ครับ งาม ถ้าพี่น้องอยู่ทางกอกทางไกลหรือทางใกล้ก็ซ่าง คันมักยกนี่
ก็ราคาพิเศษครับ แม่นครับ
ชุดนี้เป็นตายกอีหลีเด้อครับเด้อ
ยกราคาพิเศษเลยครับ
คอกใหม่ฟาร์มใหม่ครับ อยากยกงัวไปตั้งคอกตั้งฟาร์ม ชุดนี้บ่ผิดหวัง ชุดมื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
บ่ผิดหวังนะครับเด้อ มื้อนี้งามอีหลีครับ ขุนบ่ยาก เพราะงัวมันอ้วนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ขุนบ่ยากครับ มีแต่ตัวดีๆ ต่อมาครับ
ต่อมาเป็นอันนี้ครับ เป็นแม่ใหญ่เลยครับอันนี้ ลูกเขาตัวนี้ครับ
โอ้ โพนแม่แม่
แม่นี่ 150 บวกนะครับ
ป๊าด พี่น้อง สูง 150 บวก
แม่นครับ
มันเกรดพรีเมียมตัวนี้แม่
แม่นครับ
ตัวแม่
งัวเกรดเงินแสนเลยครับแต่ก่อน
ตัวแม่เพิ่นนี่ต้องพอดีเติบด้วยนี่เนาะ
แม่นครับ
ทรงนี่สีนี่พอดีเติบ พอเก่งเติบ
ครับผม
บัดนี้ตัวลูกเพิ่นนี่ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูก 31 นะครับ
เป็นลูกชาย ลูกสาว
ลูกสาวครับ
ลูกสาว KF31 อายุจักเดือนครับ
2 เดือนกว่าครับ คุณ
ว่าแต่ 2 เดือนนี่พี่น้องนี่ อู้ แม่นี่นี่
ฮู้ครับ ฮู้จักความครับนี่
มาเบิ่งโคนหางแม่ครับ เครื่องดำหมดนะ โอ้ โคนหางตรง
มันเป็นลูกตัวที่สองนะครับนี่
บาดนี้ฝอยหางป๊าด
ครับ
ฝอยหางจุดินเลยตัวนี้
ครับผม
ฝอยหางนี่ปานหางม้าครับ คอก็ถือว่าโอเคเนาะ ใส่ได้เนาะ
แม่นครับ
ตรงซื่อ
ครับ
นี่ครับ ตรงกว่านี้ก็ไม้บรรทัดเท่านั้นละ
<laughs>
แต่ว่าสีนี่ โอ้ ฉ่ำเลยครับ
สีแม่นี่ แสบแฮงครับ แม่น แสบแฮงอีหลีตัวนี้
ลูกที่สองเนาะ
ครับผม ลูกสองครับ
งามครับ
งาม
เกรดพรีเมียม
ครับผม
ราคาครับ
ราคาผมเปิดไว้ 33,500 นะครับตัวนี้
เด็ดเลยพี่น้อง
ครับ
ราคานี่เด็ดเลย มา
ใหญ่ครับ บ่ผิดหวังอีหลีตัวนี้
50 บวกเนาะ
50 บวกครับ
แม่ ลูกเบิ่งปานความหนาความย่น เบิ่ง เบิ่ง ครับ คอ เบิ่งลูกใกล้ๆ เด้อครับเด้อนี่
มันหยอกดีๆ เด้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันย่างใส่กล้องเลย
เบิ่งความหนาเบิ่งคอครับ
ครับ
เบิ่งเล็บลูกสาวเพิ่นครับ น้ำล่าง หนังนี่มันอยู่มึงเลยครับแม่นี่ นอกตั้งเลยนี่น้อยงัวน้อยนี่เนาะ
ครับผม
ความหนาเพิ่นนะ โอ้ คุ้มค่า <laughs> ราคานี่คุ้มค่า ครับ ส่งให้ฟรี ต่อรองได้อีก เบิ่งห้อย ห้อยเป็นริ้วเป็นริ้ว คือความย่นของเพิ่นได้พี่น้อง
แม่นครับ
คือหนังเพิ่นหนานะ มันเป็นริ้วเป็นริ้ว ย่นหนา
มันคือขึ้น ลางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ครับ แม่น
มันนั่น คุณนำอีกเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวต่อมาเบอร์ที่ใดครับ
ตัวต่อไปเบอร์ที่ 7 ครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่ 7
ครับผม
ลูกอยู่ทางไหนเนาะไปเนาะ
นี่ครับ ลูกมันเสียง
โอ้ย ไล่ลูกมาทางพี้บ้างครับ
ครับ ที่เด็ดครับนี่ อีกตัวหนึ่งคือกัน
โอ้โห ลูกแม่หนาแท้
ครับ โอ้ย อยากอาย
ปื๊ด โถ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  แข้งขาแม่ กล้ามเนื้อมาให้มาคักมาแน่แท้ลูกสาว ครับ ลูกสาวลูกตัวไหนเพิ่นครับเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับ
พ่อใด
พ่อไอเป็นออกฟอร์ดนะครับ แม่น
เบิ่งน้ำล่างมา ครับ พี่น้อง แม่นี่หยุมติดมือตึบ
ครับ แม่น หนังไหลตัวนี้
ติดเครื่องดำ
ครับ
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาน่าจะสีแดง
แม่นครับ มันกำลังเปลี่ยนครับ
เพราะหลังกำลังสีเริ่ม
แม่น คุยแสงมันเป็น
ดำ สี เริ่ม
แม่นครับ แดง คุยแสงมันเป็น นี่ มันเป็นโบดแดงแบบแดงเข้มๆ นะครับ
โอ้ แม่นี่เป็นแฮงลูกแฮงคักเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ลูกหนาขึ้นตะพืดตะพืด บัดนี้แม่ก็ใหญ่เด้ครับเนี่ย ก็เบิ่งด้านก้นแม่ ด้านหางแม่
ครับ
ลำหางก็บ่ได้อวบใหญ่ แต่ว่าลำหางตรง ฝอยหางนี่เกือบจุดินครับเนี่ย
ครับ
ฝอยหางสวย
ครับ
แม่นี่ทรงสี่เหลี่ยมครับ
แม่น
ได้ลึก ได้ลึก แม่เพิ่นได้ลึก
แต่ว่าจ่ายลูกเด็ดอีหลีครับ
โอ้ ลูกเด็ดอีหลีครับ
เบิ่งท้าย เบิ่งท้ายลูกมันโลด เบิ่งกกหางลูกมันโลด
พุ้นน่ะ บัดนี้แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูง 145 ครับ
แม่สูง 145 ลูกตัวที่ใดเพิ่นนี่
ลูกตัวที่สองนะครับ
ลูกตัวที่สอง โอ้ ครับ เอา บ่คักใจเบิ่งคักๆ ก่อนนะ มาคักมาเนี่ยเถอะ ลูกบาดคอแม่ เดี๋ยวผมย่างทางพี้ก็ได้
นี่เบิ่งท้ายลูกมันไปแล้วพุ้นน่ะ
โอ้ย คืออันอายกล้องคักแท้
อยากอาย
บ่ได้เบิ่งดากเลย
ครับ พี่น้อง บ่ได้เบิ่งดากเลย เดี๋ยวไล่ให้แป๊บนึง
เลยเบิ่ง
ครับ
เออ เนี่ย แม่แข้งขาน้ำล่างมา <laughs> ปาด
ครับ
เอา คักอยู่ดอก
ครับ
คันบ่แน่ใจบ่คักบ่แกบ เบิ่งบ่แกบก็มาเบิ่งอยู่หน้าคอก
มาเบิ่งอยู่หน้าคอกได้ครับ
เบิ่งบ่แกบบ่จม ราคาครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 27,500 ครับ
27,500
ครับ
ท้ายนี่กลมบุรุษเลยเนาะ
แม่นครับ
ปานดากหมู <laughs> ท้ายนี่กลมบุรุษ ขาตรงนี่ครับ งัวน้อยตัวนี้
ครับ สีมันสิออกคือแม่มันนี่ แต่ว่ามันหังเป็นงัวเด็กน้อยซื่อเพราะว่าเบิ่งท้ายเบิ่งคุย
เออ เออ อันจักเดือนก่อน ลูกเพิ่นจักเดือนก่อน
ลูกนี่กำลังได้ 3 เดือนนี่ครับ
กำลังขี้อายอายเป็นซ้ำ
แม่น แม่ แต่ว่า 145 บวกครับ แม่น
คอกับขากับเล็บนั่น ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
แม่น
ได้กันเป๊ะเลย งาม ครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกเลย เครื่องดำ นี่อีกแม่งัวแม่หนึ่งเด้อครับเด้อ พี่น้องสิเอาไปเลี้ยงไปเกีย ซื้อไปเอาหน่อแนวมันเป็นตาให้ลูกงามเนาะ
ครับ
นี่แล้วซื้อจังซี่แล้ว คักคักคักเลยครับ ปื๊ด อีหลีแม่นี่เนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกแม่หนึ่ง ต่อมาเบอร์ที่ 8 เนาะ
ครับ
เบอร์ที่ 8 ก็เป็นชุดแม่ลูก
ชุดแม่ลูกครับ
ลูกไล่มาทางพี้ครับบาดเนี่ย ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสีงามบ่ เบอร์ที่ 8 อันยะคือกัน
คือกันครับ
สีได้แม่ได้นี่เนาะ
สีได้แม่เลยครับ แม่น
โอ้ เบอร์ที่ 8 ลูกสาวจักเดือนครับ
ลูกสาวนี่ได้ 2 เดือนกว่าเหมือนกันครับ อายุพอๆ กันไปเลยนะครับ แม่น 2 เดือนกว่า
2 เดือนๆ โอ้ นี่น้อยทุกโคมเลยเนาะ ลูกเนาะ แม่นครับ บัดนี้ตัวนี้น่าจะลูกแรก แม่นบ่
ตัวนี้ลูกที่สองครับ
โอ้ ลูกที่สอง
แม่ลูกที่สองครับ แต่ว่าแม่ 150 เพื่อนครับ
แม่สูง 150
ครับ
เขาก็สิว่าลูกแรกมันเขาบ่ยาวไหมพี่น้อง ติปิ
บางคนน่ะ คันบอกว่าลูกแรกก็ได้ครับ แต่ว่าผมสายตาผมบอกว่าลูกตัวที่สอง แม่นครับ
น้องสียอนจักหน่อยเนาะ
ครับ
ลูก 2 เดือน
สองจะเข้า 3 เดือนประมาณนี้ครับ
เข้า 3 เดือน
แม่นครับ
แม่ 150 เนาะ
ครับ
เบิ่งช่วงล่างช่วงท้ายครับ
ครับ
ก็โอเคเนาะ
ครับผม
เบิ่งคอ ขาเล็บ แดงงาม แม่เพิ่นติดโบดจัดเลย ขอบหูขอบตา หน้าขาดำเด้อครับแม่เพิ่นน่ะ นมเนิ่มนี่ก็ถือว่าเลี้ยวดีอยู่ดอก
ครับผม
ให้ลูกงาม มื้อนี้มีแต่ลูกงามๆ ครับ บัดนี้ราคาครับบัดนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 26,500 ครับ
นี่ครับ ราคาเป็นตาเอาอีหลี 26,500 ต่อรองได้
ครับ
ส่งฟรีไม่มีมัดจำ
เก็บปลายทางครับ
เก็บปลายทาง
ครับผม
โอ้ ซุมื้อนี้จังแม่นสะดวกสบายคักเนาะ
ครับผม เพราะว่าการรับประกันเฮามีสัญญาซื้อขายอยู่แล้วนะครับ บ่ต้องห่วง
มีใบให้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
มีเอกสารหลักฐานให้
ครับผม
บ่ได้เว้าตะลมปากซื่อๆ
แม่นครับ
มีเอกสารหลักฐานยืนยันว่าแบบนี้อีหลี
ครับ
ครับ ซุมื้อนี้ต้องเฮ็ดถึงครับ เฮ็ดถึงลูกค้าพี่น้อง เอาจนลูกค้าแบบมั่นใจ บ่ลังเลเลยครับ ฟาร์มซุมื้อนี้ โอ้ เก่งๆ เขาเจ้า หางัวก็เก่งอีก ต่อมาเบอร์ที่
เบอร์ที่
ปาด
9
ปาดเลยครับบัดเนี่ย
9 ครับ
เป็นชาเล่
ครับผม
น่าจะพามันได้นี่
แม่นครับ เป็นพามัน แต่ว่าลูกที่เด็ดอีหลี
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง ลูกกัน ครับ ฮู้พ่อเพิ่นบ่นอนนี่เนาะ
บ่รู้ครับ บ่มีข้อมูล
บ่มีข้อมูล
วัดสายตาครับตัวนี้
โอ้ย ลำโตครับ
แม่นครับ
เด็ด อันยะพี่น้อง
ครับ
ตันๆ เลยครับนี่ นี่แหละเล่ มันจะให้ลูกแบบนี้ล่ะ
แต่ว่า จักเดือน แม่เขาก็ใหญ่ครับ แม่
จักเดือนครับ ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกนี่ประมาณ 3 เดือนครับ
ประมาณ 3 เดือน
ครับ 3 เดือน
นี่แหละครับ เล่พามันมา มันมักจะให้ลูกครั้งที่แล้วนี่
ครับผม
ลูกตัวที่ใดครับ
ลูกแรกเด้อครับ
ลูกแรก
ว่าลูกแรกครับแม่น
โอ้ นี่สด
ครับ
โอ้
แม่สด
ผู้หาสายเนื้อเนาะ
ครับ
แม่นี่บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง
ครับผม
แต่ประการใดทั้งปวงเลย <laughs> แม่นี่เนาะ ให้ลูกนี่ เอามันก็เบิ่งได้ดนนี่แหละ
<laughs> มันบ่เบื่อครับ แบบนี้ มันเป็นตาเลี้ยง มันไปเกี่ยวหญ้าก็มีแฮงเกี่ยวอยู่
โอ้ย คือแต่นำงัวเนาะ
แม่นครับ
ไปไสก็บ่ได้ครับ คือแต่นำงัว
เพราะว่าคอกมันลม มานี่ ปกติสีมันสิเป็นสีแบบสดเลยเด้
สีใหม่เลยเด้
แม่นครับ สีใหม่เลย
อันนี้ก็ไหม แต่มันก็ติดขี้ตมขี้จักหน่อยเนาะ
มันติดขี้ตมจักหน่อย คอกมันลม
เอาว่าแต่ลูกงามลูกหนานี่ก็
ครับ
พอใจแล้วละผู้ซื้อนั่นน่ะเนาะ
ครับ
แม่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
แม่สูง 140 บวกด้วยครับ
140 บวก
แม่นครับ
ราคาครับ
ผมเปิดไว้ 32,000 ครับคู่นี้
32,000
ครับ
เงื่อนไขคือกันหมดเลยครับ ทุกตนทุกตัวเลย
ครับผม ท้ายแม่นี่กว้างแฮงดีเด้ แบบ
ท้ายแม่
บึกเลย
อยากตบจักบาทเด้
คือว่างัวคันน้ำนมมันดีครับ เอาง่ายๆ ว่าน้ำนมมันดี มันส่งลูก
เทิงพันธุ์นี้มันก็ คันพาเล่
ครับ
มันเล่พากันมา มันก็ดีอีหลีเด้
ครับผม
เห็นทุกตัวครับ
ครับ
บ่เสียครับ อันงัวสายเล่นี่ พามันมานี่ให้ลูกนี่ เบิ่งท้ายนี่แหละพี่น้องนี่ หนาคักหนาแหน่ เบิ่งคอย่นๆ ได้ลึกได้ยาวซ้ำ
ครับ
ขานี่ โอ้ย ทรงงามครับ
มันเบิ่งบ่เบื่ออีหลีเด้
ตรง มันเบิ่งได้ดนแล้วพี่น้อง ให้มันงามหั้นนะ หันผู้มัก รับรองว่าบ่ต่อพุ่นละ หันราคานี่ พุ่นน่ะ เบิดขึ้นให้งามคักเด้พุ่นน่ะ นิสัยเชื่องๆ อ่อนๆ เด้นี่
เชื่อง แม่น
อ่อนกินหญ้าเด้นี่
หน้ายกเทอะเลย
โอ้ย งามคัก งามคัก เอา
ครับ
มาเอาโลดพี่น้อง <laughs> อย่าเห็นพลาดตัวนี้ บัดนี้โต
ตัวสุดท้ายเป็นแม่ท้องครับ
อันบ่มีลูกนำหมู่เด้อครับเด้อ
แม่นครับ แม่ท้องครับ
แม่ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
แม่ท้อง 5 เดือนครับ
กับพ่อ
แม่ตัวนี้ไอ้ท้องครับ ไอ้ช็อกโกแลตครับ
ท้อง 5 เดือนกับช็อกโกแลตท้องที่ใดครับ
แม่นครับ ท้องที่สองครับ
เป็นงัวท้องสองเด้อครับเด้อ
แม่นครับ ตรวจท้องด้วยเครื่องไอ้อัลตราซาวด์นะครับ
สูงก็ประมาณ
สูงประมาณ 145 บวก
เอาครับ ทรงเหลี่ยมโตเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
คอแข้งเขาลูกในท้องนี่ กลับไปลุ้นเอาละ ครับ ว่าสิเป็นเพศแม่หรือเพศผู้
ครับผม
แต่ท้องรับประกันแน่นอน
รับประกันท้อง
ความสูงก็ประมาณ
145 145 บวก
145 บวกเด้อครับเด้อ
ครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่นครับ หนาลึกตัวนี้
งัวหมู่นี่มันได้เลิกได้ยาวได้หนาเด้อครับเด้อให้ลูกก็น่าจะงาม
ครับผม
พี่น้องสิไปลุ้นเอา ราคาครับ
ผมเปิดไว้ 23,500
เอา 23,500 แล้วพี่น้องบ้าน
งัวท้องครับ
มาเบิ่งเอาโลด เด็ดคักอีหลีครับ มื้อนี้ครับ 10 รายการ
แม่นครับ 10 รายการ
พี่น้องเบิ่งกันให้จบ แล้วก็สิพบของงามๆ
ครับ
<laughs> เด็ดคักอีหลีเด้อครับมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้คลิปนี้ครับ แม่ก็งามลูกก็หนาครับมื้อนี้
ครับ
บ่มีจ่องๆ แจงๆ บ่มี <laughs> มีแต่งามๆ เด้อครับเด้อ แต่ฮอดงัวท้องกักพี้ละ
ครับผม
เอามักเบอร์ใดก็จะขอโทรมาเบอร์นี้เด้อครับเด้อ ครับ กับไลน์ คันอยากไลน์ถาม
ครับ
อยากฮู้เพิ่ม ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับผม
อยากเบิ่งรายละเอียดอีกก็แอดไลน์มาเบอร์สุดท้ายเนาะ
ครับ หรือว่าผู้ใดอยู่บ่ไกล
มา
เข้ามาเบิ่งหน้าคอก ราคาลดได้เยอะครับ
โอ้ คันว่าเบิ่งนี่เนาะ
แม่นครับ เอารถมานำ
แฮงดีหลาย
แม่น แฮงดี เอารถมาใส่นำ
หรือให้เฮาไปส่งก็ได้
ก็ได้ครับผม
ทางเฮาก็มีรถหลายคันอยู่เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
จ้างทางฟาร์มพี้ละ เพราะว่า
ครับ
ค่ารถแน่ <laughs> เพราะว่ามัน เฮาปล่อยราคาบ่สูงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ส่งฟรีไหม
ก็
เอ้า
ครับผม ก็สุดท้ายก็ขอบคุณคลิปที่แล้วนะครับ ก็เหมิดครับคลิปที่แล้ว ก็ไอ้พี่น้องก็ให้ความอนุเคราะห์อยู่ดอกเนาะ <laughs> ก็ได้ขายทุกคู่อยู่ครับ คลิปที่แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้ก็หามาแบบที่เด็ดมาอีกเหมือนเดิมนะครับ แม่น ครับ
เป็นพี่น้องสนับสนุนดีก็สิ
ครับ
แล้วเราคัดมาดีๆ แน่นอน
ครับผม
ตัวหมอฟาร์มนะครับเด้อ
ครับผม
พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่
ครับ
ผมอนันต์ ออนทัวร์ ตัวหมอฟาร์มหอยหมีพยัคฆ์ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ